ดีค่ะ รวมรถมือ2 JK นำเสนอรถเก๋งมือ2ให้ชมนะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะในการหารถค่ะ เข้ามาเลือกชมได้หน้าช่อง JK นะคะ สนใจคันไหนติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนั้นๆได้เลยค่ะทุกท่าน นัดหมายกันล่วงหน้าและไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อจะได้ตรวจสอบรถและเอกสารต่างๆค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถ Honda Civic FD ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1.8S ปี 06 เกียร์ออโต้ ราคาเงินสด 129,000 บาทค่ะ ภายในเป็นเบาะหนังเบาะสภาพดีไม่มีรอยฉีกขาด กระจกเป็นไฟฟ้านะคะล้อแม็กขอบ 17 รถน้ำมันล้วนค่ะเบนซินนะคะ 1,800 ซีซีเบนซิน ไม่เคยแก๊สนะคะ มีเล่มทะเบียนให้ครบพร้อมโอนค่ะ และผู้ขายยังรับประกันการโอนให้ด้วยนะคะล้ออะไหล่และอุปกรณ์ช่วยเหลือมีให้ครบสนใจคันนี้ค่ะ รถอยู่แถวคลองหลวงคลอง 5 ปทุมธานี โทรคุยสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนนะคะ และติดต่อเจรจากับผู้ขายโดยตรงค่ะ แอดมินเพียงนำเสนอเบื้องต้นเท่านั้น ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ